สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรมภาษาสนุก
ภาษาสนุ ก ครูมิ้มขา
ค่ะ
คนที่นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นคือใครคะครูมิ้ม
แต่งตัวคล้ายๆตัวละครในนิทานเลยนะคะครูก้อย
จริงด้วยค่ะ คุณยายเคยเล่าให้ครูก้อยฟังในสมัยเด็กๆด้วยนะคะครูมิ้ม
อืมแล้วเด็กๆล่ะคะ เคยฟังนิทานที่มีตัวละครแต่งชุดแบบนี้บ้างไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
อ๋อ เขาเรียกว่าฤาษีนั่นเองค่ะ
พยัญชนะตัวต่อไปคือ สฤๅษี ฤๅษีเป็นนักบวชพวกหนึ่งที่สละบ้านเรือนแล้วออกไปบำเพ็ญเพียรภาวนา
แสวงหาความสงบตามสถานที่ต่างๆค่ะ
ฤๅษีจะอาศัยอยู่ในป่าเขาหรือในถ้ำค่ะ
พยัญชนะที่ตรงกับภาพฤาษีคือ สอฤาษี
สฤๅษีอ่านออกเสียงว่าสอ
สอฤาษีอ่านออกเสียงว่าสอ
มาลองเขียนสฤๅษีกันดูนะคะเด็กๆ ล้อรถ น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น ล้อเกวียน บ่อน้ำ ขึ้นเขา เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะสฤๅษีผสมอยู่ในคำ มีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีคำว่า ฤาษี ยาพิษ กระดาษค่ะ
แล้ววันนี้ครูมิ้มและครูก้อยก็มีเพลงสฤๅษีมาฝากด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ฤาษีนั้นอยู่ในป่า
ฤๅษีนั้นอยู่ในป่า
ท่านนั้นหนาชอบนั่งสมาธิ
ท่านนั้นหนาชอบนั่งสมาธิ
ถือศีลภาวนาทุกที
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 มองดูดีๆท่านน่าเคารพ
มองดูดีๆท่านน่าเคารพ
เคารพ เคารพ เคารพ
เคารพ เคารพ เคารพ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะเด็กๆ
ถ้าพร้อมแล้ว มิวสิก มา
ฤๅษีนั้นอยู่ในป่าท่านนั้นหนาชอบนั่งสมาธิ ถือศีลภาวนาทุกที ถือศีลภาวนาทุกทีมองดูดีๆ ท่านน่าเคารพ เคารพ เคารพ เคารพ
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
ฤๅษีนั้นอยู่ในป่าท่านนั้นหนาชอบนั่งสมาธิ ถือศีลภาวนาทุกที ถือศีลภาวนาทุกทีมองดูดีๆ ท่านน่าเคารพ เคารพ เคารพ เคารพ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ครูก้อยและครูมิ้มขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากเด็กๆอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย